สวัสดีค่ะ Love Novel Channel by นุชภูมิใจนำเสนอนิยายรักเรื่อง เพลงรักเสน่ห์ร้อน วันนี้เสนอเป็นตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ มาดูกันนะคะว่า อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ธัญญาเสียใจจนยากเกินจะรับไหว และจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเธอจะต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์นั้น คลิปนี้มีคำตอบค่ะ อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ บทที่ ยี่สิบเจ็ด ธัญญาและณัฐิชาทำงานกันอย่างหนัก ทั้งงานเพลงและการซ้อมละครเวที อีกทั้งยังต้องเดินทางไปโปรโมทงานเพลงของตนเองในต่างประเทศ และเตรียมทำงานเพลงชุดที่สอง ซึ่งทำเสร็จไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทั้งคู่ลุยงานกันอย่างไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย แม้แต่เวลาพักผ่อนยังแทบไม่มี แถมณัฐิชายังต้องเร่งถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ในบทนางเอก ซึ่งเธอรับบทหญิงสาวที่มีความเก็บกดและต้องถูกจับไปอยู่ในโรงพยาบาลบ้า ทำให้ณัฐิชาไม่มีโอกาสพูดคุยปรึกษากับธัญญาเกี่ยวกับปมปัญหา และเงื่อนไขที่เธอกับแม่ได้ตกลงกันไว้ ก่อนที่จะเดินทางมาที่เมืองไทย ได้แต่ผลัดวันประกันพรุ่ง จนแล้วจนรอดก็ยังไม่ได้คุยกับธัญญาถึงเรื่องนี้ อินทัศน์มักจะเจียดเวลางานของตัวเองมาตามรับตามส่ง และดูแลณัฐิชาอยู่เสมอ จนผู้ที่ได้พบเห็นอดที่จะรู้สึกอิจฉาณัฐิชาไม่ได้ เนื่องจากแฟนหนุ่มของเธอจะดูแลเธอเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการดูแลเรื่องอาหารการกิน ที่อินทัศน์คอยจัดเตรียมมามากมายสำหรับแฟนสาว รวมถึงเผื่อแผ่ทุกคนในกองถ่าย หรือแม้แต่การเป็นสารถีคอยขับรถรับส่งเธอ สองสาวพัชเกิลได้รับรางวัลการันตีมากมาย ทั้งจากในและต่างประเทศ ธัญญาได้รับการยกย่องให้เป็น Dancing Queen โดยได้รับรางวัลการันตีที่มาจากคะแนนโหวตอย่างล้นหลามจากประชาชน รวมถึงคะแนนโหวตจากสื่อมวลชน และมติเป็นเอกฉันท์จากคณะกรรมการในการตัดสินผลรางวัลเกี่ยวกับงานเพลง ในขณะที่ณัฐิชาเองก็ได้รับรางวัลเช่นกัน โดยเธอได้รับรางวัล Queen of อาร์ แอนด์ บี และรางวัลต่างๆเหล่านี้ทำให้พวกเธอมีพลังที่จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมา เพื่อไม่ให้แฟนเพลงผิดหวัง ในขณะที่ชีวิตรักของณัฐิชาสดใสเป็นสีชมพู แต่สาวธัญญากลับไร้วี่แววว่าจะมีชายหนุ่มคู่ใจเหมือนเพื่อนสาว ธัญญายังคงเป็นสาวไฮเปอร์ที่มีความสุขอยู่กับการทำงาน เพราะสาเหตุนี้ทำให้เธอมักจะตกเป็นข่าวในทำนองชู้สาวกับเพื่อนร่วมงานชายที่เธอเคยร่วมงานด้วยอยู่บ่อยครั้ง แต่ทุกครั้งมันก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือที่ไม่มีมูลความจริงเลยสักนิด สุดท้ายข่าวเหล่านั้นก็เงียบหายไปเอง หลังจากธัญญาถ่ายทำโฆษณาน้ำดื่มยี่ห้อดังเสร็จ เธอก็มองหารถของบริษัทที่ใช้รับส่งเธอ และก็ต้องพบกับความแปลกใจ เพราะว่าวันนี้เมคินเป็นคนขับรถมารับเธอด้วยตัวเอง เขาขับรถมาจอดตรงที่หญิงสาวยืนอยู่ พร้อมกับกดกระจกทางด้านที่ติดกับตัวเธอลง ขึ้นมาสิ ธัญญาไม่รอให้เขาพูดซ้ำ เธอรีบเปิดประตูขึ้นไปนั่งคู่กับเขา พร้อมคาดเข็มขัดนิรภัย วันนี้คุณว่างขับรถมารับฉันเหรอคะ ผมต้องมาทำธุระแถวนี้ ก็เลยแวะมารับคุณ ทีมงานเขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลามารับ จะกลับที่พักเลยใช่ไหม ธัญญาส่ายหน้า ไม่ค่ะ วันนี้ฉันมีนัดจะต้องไปพบใครคนหนึ่ง คุณมีเวลาว่างพอที่จะไปเป็นเพื่อนฉันไหมคะ คุณจะให้ผมขับรถไปส่งคุณที่ไหนก็บอกมาละกัน ธัญญาบอกเขาถึงสถานที่นัดพบของเธอ เมคินขับรถพาเธอไปส่งยังที่นัดพบ ซึ่งเป็นร้านอาหารไทยแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิท ธัญญาหันไปขอบคุณเขาที่ช่วยขับรถมาส่งเธอ แต่ก่อนที่เธอจะลงจากรถ เธอได้หันมาเอ่ยชวนเขา ถ้าคุณไม่รีบไปไหน เข้าไปกินอาหารด้วยกันนะคะ ฉันอยากจะแนะนำให้คุณรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งที่มีความสำคัญต่อฉันมากเลย ธัญญาคิดว่ามันคงจะดี ถ้าบิดาของเธอได้มีโอกาสพบกับเขา เมคินตอบรับคำชวนนั้น หลังจากได้ยินคำว่า ผู้ชายคนหนึ่งที่มีความสำคัญต่อเธอ เพราะเขาอยากรู้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร และมีความสำคัญอย่างไรกับยายตัวแสบของเขา ก็ดีเหมือนกัน เพราะผมก็ไม่มีธุระอะไรที่ต้องทำ ทันทีที่เดินเข้าไปในร้าน ธัญญาก็เดินตรงเข้าไปกอดและจูบแก้มซ้ายขวา ของชายต่างชาติวัยกลางคนที่ยืนอยู่ในร้าน เมกินยืนมองการกระทำของธัญญา เขาพยายามจะไม่คิดมาก เพราะนี่เป็นการทักทายปกติของชาวตะวันตก ธัญญาแนะนำให้ชายหนุ่มรู้จักกับบิดาเป็นที่รัก และเป็นญาติเพียงคนเดียวที่เธอเหลืออยู่ เมฆคะ นี่พ่อของฉันเองค่ะ ท่านเดินทางมาจากอเมริกา ชายหนุ่มก้มหัวคำนับผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้า ก่อนจะยื่นมือออกไป พร้อมกับแนะนำตัวเอง สวัสดีครับ ผมชื่อเมคิน พ่อของธัญญายื่นมือมาสัมผัสกับมือของชายหนุ่มตรงหน้า พร้อมทั้งสังเกตกิริยาท่าทางของเขาไปด้วย นั่งก่อนสิ ขอบคุณครับ เมคินนั่งลงตรงโต๊ะที่ใกล้ที่สุด กินอะไรมาหรือยังล่ะ ยังใช่ไหม รอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะไปหาอะไรมาให้กิน จากนั้นเขาก็หันไปบอกกับลูกสาว ธัญญารอพ่อก่อนนะลูก เดี๋ยวพ่อจะเข้าไปทำของที่ลูกชอบมาให้ รอไม่นานหรอกลูก พูดจบก็เดินหายเข้าไปในครัว เพื่อทำอาหารให้ลูกสาวและแขกคนสำคัญของลูก เมื่ออยู่กันตามลำพัง ธัญญาก็พูดให้เมคินฟังว่า พ่อของเธอเป็นคนปากร้ายแต่ใจดี และยังอวดสรรพคุณอีกด้วยว่า พ่อเป็นคนทำอาหารเก่ง และทำอาหารไทยได้อร่อยมาก และเคยเปิดร้านอาหารไทยที่อเมริกามาแล้วหลายสาขา แต่ในระยะหลังดูแลไม่ไหว ก็เลยปิดไปเหลือเพียงร้านเดียว ในบางครั้งยังเป็นคนปรุงอาหารให้กับลูกค้าด้วยตัวเอง ไม่เห็นคุณเคยเล่าว่าพ่อของคุณจะเดินทางมาที่นี่ ฉันก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกันค่ะว่าท่านจะมา จนกระทั่งท่านโทรเข้ามือถือของฉัน และบอกว่าตอนนี้ท่านเดินทางมาถึงกรุงเทพแล้ว และพักอยู่ที่ร้านอาหารของเพื่อนท่าน ซึ่งก็คือร้านนี้ค่ะ หลังจากนั้นพ่อของธัญญาก็ถือถาดอาหารถาดใหญ่มาเสิร์ฟเขา และมีพนักงานเสิร์ฟของร้าน ถือถาดอาหารอีกถาดมาเสิร์ฟธัญญา พ่อของธัญญาได้ชักชวนให้เมคินกินอาหารที่เขาจัดเตรียมมาเป็นพิเศษเพื่อชายหนุ่มโดยเฉพาะ กินสิพ่อหนุ่ม ฉันทำมาให้เธอโดยเฉพาะเลยนะ นี่ยำทะเล และนี่ก็ไก่ผัดพริก แถมด้วยต้มยำรสเด็ดเผ็ดจัดจ้าน รับรองว่ากินแล้วคุณจะต้องติดใจ เมคินมองอาหารตรงหน้า เมนูที่บิดาของธัญญาเตรียมมาให้เขานั้น หน้าตาน่ากิน กลิ่นก็หอมชวนกิน เพียงแต่เขาเป็นคนไม่กินอาหารรสจัด โดยเฉพาะอาหารที่มีรสเผ็ดร้อนเช่นนี้ ไก่ผัดพริก หรือพริกผัดไก่กันแน่ เมคินเพียงแต่คิดเท่านั้นมิได้เอ่ยปากออกมาตามที่ใจคิด เขาหันไปขอบคุณบิดาของธัญญาก่อนที่จะลงมือกินอาหาร เมื่อตักอาหารเข้าปากคำแรก ก็ต้องตาโตเป็นพิเศษ เพราะว่ามันเผ็ดมาก และเขากินเผ็ดไม่ได้ซะด้วย เมคินรีบดื่มน้ำสองแก้วติดกัน แต่ก็ยังไม่ทำให้เขาหายเผ็ด พ่อของธัญญาเห็นเช่นนั้นก็หัวเราะชอบใจ ไม่อร่อยเหรอพ่อหนุ่ม อร่อยครับ อร่อยแล้วทำไมไม่กินเยอะๆล่ะ กินต่อให้หมดสิ ธัญญารู้ดีว่าพ่อของเธอแกล้งเขาแน่นอน ก็เลยช่วยเหลือเขาด้วยการถามว่าเขากินได้ไหม แลกกับอาหารของเธอเอาไหม แต่เมคินปฏิเสธ เขายืนยันว่าเขากินได้ แต่ว่าเป็นการกินแบบข้าวคำน้ำหลายคำเพื่อบรรเทาความเผ็ด มันก็ควรจะเป็นแบบนั้น ของดีของอร่อยก็ควรจะต้องกินให้หมด ธัญญาเห็นท่าทีของพ่อ ก็รู้เลยว่าพ่อตั้งป้อมแกล้งเขา และเธอเองก็ไม่สามารถที่จะทนนิ่งเฉยอยู่ได้ พ่อคะ แม่เขากินเผ็ดมากไม่ได้ แล้วมันเรื่องอะไรของเรา ลงมือกินอาหารที่พ่อทำให้ซะสิ วันนี้พ่อเลือกทำแต่เมนูที่ลูกชอบ ค่ะ ธัญญาลงมือกินอาหารที่พ่อทำให้อย่างอร็ดอร่อย แต่ก็ไม่วายคอยแอบมองชายหนุ่มที่นั่งกินอาหารอยู่ตรงหน้าไปด้วย ก็ดูสิ เขาเผ็ดซะจนหน้าแดงไปจนถึงใบหู แต่ก็เก่งเหมือนกันนะ ทนกินได้จนเกือบหมดจาน เมคินต้องสำลักอย่างรุนแรง จนธัญญาต้องรีบเอาน้ำให้เขาดื่ม สาเหตุที่เป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่าเขาเจอคำถามเด็ดจากพ่อของเธอ คุณคบกับธัญญานานแค่ไหนแล้ว เมคินนิ่งไป สีหน้าของเขาบ่งบอกถึงความอึดอัด ธัญญาสังเกตว่าเขาอึดอัดกับคำถามนั้น เธอก็เลยเป็นฝ่ายไขข้อข้องใจของพ่อซะเอง พ่อคะ เมธเป็นผู้บริหารค่ายเพลงต้นสังกัดของธัญญา ความสัมพันธ์ของเราเป็นเพียงแค่ผู้บริหารกับศิลปินในค่ายเท่านั้น ไม่ได้เป็นอย่างที่พ่อคิด จริงหรือเปล่า พ่อของธัญญายังคงถามต่อ ระหว่างที่พูดก็คอยสังเกตกิริยาท่าทางของชายหนุ่มไปด้วย ใช่ครับ ตอนนี้เป็นแค่นั้น เมื่อธัญญาฟังเขาพูดจบ ถึงกับแอบพึมพำออกมาอย่างผิดหวัง ฮ่า ผิดหวังกับคำตอบสุดๆ แต่ให้หญิงสาวพูดเบาอย่างไร เขาก็ยังได้ยินอยู่ดี เพียงแต่ไม่ได้โต้ตอบอะไรกลับไป เพราะว่าต้องคอยตอบคำถามบิดาของยายตัวแสบ ตอนนี้เป็นแค่นั้น นั่นก็แปลว่า ต่อไปความสัมพันธ์ก็อาจจะพัฒนาไปเป็นอย่างอื่นได้สิใช่ไหม บิดาของธัญญายังคงรอคอยคำตอบจากเมกิน ไม่ใช่แค่บิดาหรอก แต่ยายตัวแสบของเขาก็กำลังรอฟังคำตอบของเขาอยู่เช่นกัน มันทำให้เขาต้องพูดออกไปว่า ผมก็หวังอย่างนั้นครับ ธัญญายิ้มและกระหยิบตาให้เขาเมื่อได้ยินคำตอบที่ถูกใจ ฉันเป็นพ่อที่รักและหวงลูกสาวมาก และธัญญาก็เป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของฉัน ถ้าคุณคิดที่จะมาคบเล่นๆหรือไม่จริงจังแล้วก็ ขอบอกให้ถอนตัวออกไปซะ เพราะฉันจะไม่ยอมยกลูกสาวของฉัน ให้คุณเอาไปทิ้งขว้างแน่ ธัญญากอดแขนพ่อ พร้อมกับซบลงที่ท่อนแขนแข็งแรงนั้น พ่อคะ อย่าไปขู่เขานักเลยค่ะ แค่นี้แม่ก็กลัวจะแย่อยู่แล้ว ชายวัยกลางคนลูบผมของลูกสาวอย่างรักใคร่หวงแหน แต่สายตาของเขากลับจ้องมองมาที่ชายหนุ่มตรงหน้าอย่างไม่กระพริบตา นี่ไม่ใช่คำขู่ แต่เป็นคำเตือนให้เขารับรู้เอาไว้ ว่าจะมาคบธัญญาเล่นๆไม่ได้ ไม่งั้นพ่อเอาตาย ธัญญาส่งยิ้มเป็นกำลังใจให้เมกิน ก่อนที่จะหันไปถามบิดาว่าจะพักอยู่ที่เมืองไทยนานแค่ไหน พ่อว่าจะอยู่กับเราสักเดือน แต่จะพักอยู่ที่นี่ เพราะเจ้าของร้านนี้เป็นเพื่อนสนิทของพ่อ ว่างเมื่อไหร่เราก็แวะมาหาพ่อที่นี่ พ่อจะลงมือทำอาหารที่ลูกชอบมาเสิร์ฟให้ด้วยตัวเอง และถ้ามีใครมารังแก เราก็มาบอกพ่อ พ่อจะไปจัดการมันให้เอง เมื่อเมคินได้ยินประโยคนี้ถึงกับต้องแอบบ่น แสบซ่าแบบนี้ ใครจะกล้ามารังแก มีแต่จะไปรังแกคนอื่นน่ะสิไม่ว่า นายพูดอะไร เปล่าครับ ก็แค่บอกว่าอาหารอร่อยดี ถ้าติดใจว่างๆก็แวะมากินอีกได้นะ รับรองจะทำให้เป็นพิเศษ เมคินเพียงแต่ยิ้มให้ผู้สูงวัย ธัญญาอยู่คุยกับพ่ออีกสักพักก็ขอตัวกลับ พร้อมกับบอกว่าพรุ่งนี้เธอจะต้องไปซ้อมละครเวทีตั้งแต่เช้า และอาจจะต้องอยู่ถึงตอนค่ำ อาจจะไม่ได้แวะมาหาบิดาอย่างที่ตั้งใจไว้ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นหรอกพ่อเข้าใจ เราก็ตั้งใจทำงานให้เต็มที่ ว่างเมื่อไหร่ค่อยแวะมา และถ้าปลีกเวลามาไม่ได้จริงๆ พ่อจะเป็นฝ่ายไปหาลูกเอง เมคินเสนอว่าถ้าเขาอยากจะไปดูการทำงานของลูกสาว เขาจะสั่งให้รถของบริษัทมาคอยรับส่ง แต่อีกฝ่ายปฏิเสธ พร้อมทั้งยังบอกอีกว่า ไม่อยากที่จะเป็นภาระใคร ถ้าเขาอยากจะไปดูการทำงานของธัญญา เขาก็จะไปด้วยตัวเอง ธัญญาจูบแก้มซ้ายขวาของบิดา ก่อนที่จะเดินกลับไปขึ้นรถของเมคิน ระหว่างที่นั่งอยู่ในรถ ธัญญาก็เอ่ยปากชมเขา คุณเก่งจัง ทนกินอาหารจานพิเศษของพ่อฉันจนหมด เรื่องแค่นี้เอง ที่จริงพ่อของคุณก็ทำอาหารอร่อยนะ เพียงแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบกินอาหารรสเผ็ด ที่สำคัญอาหารจานนั้นมันเผ็ดมากเลยใช่ไหมคะ เขายิ้มให้เธอแทนคำตอบ ธัญญารู้สึกมีความสุขมากจริงๆ ที่มีโอกาสแนะนำให้บิดารู้จักกับผู้ชายที่เธอรัก และแอบหวังว่าพ่อกับเมคินจะเข้ากันได้ โดยไม่รู้เลยว่าความสุขเหล่านั้นมันจะอยู่กับเธอไม่นาน และไม่รู้ว่าการพบกับบิดาในครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ฉันเคยตั้งใจไว้ว่าจะหาโอกาสแนะนำคุณให้รู้จักกับพ่อ แต่ไม่คิดว่าโอกาสจะมาถึงเร็วขนาดนี้ ขอบคุณนะคะ ที่ขับรถไปรับไปส่งฉันวันนี้ ไม่เป็นไร คุณรีบไปพักผ่อนเถอะ พรุ่งนี้ต้องไปซ้อมละครเวทีแต่เช้าไม่ใช่เหรอ ค่ะ ฉันไปก่อนนะคะ เมคินรอจนธัญญาเข้าห้องพัก จึงเปิดประตูห้องของตนเอง พร้อมกับคิดในใจว่า เขารู้แล้วว่าธัญญาได้ความแสบซ่ามาจากใคร ที่แท้ก็มาจากพ่อของเธอเอง เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นจริงๆ สองวันต่อมา เมคินไปพบกับธัญญาที่โรงละครเวที เพื่อแจ้งข่าวสำคัญบางอย่างเกี่ยวกับพ่อของเธอ สีหน้าของเมคินเครียดขรึม เขารู้สึกลำบากใจที่จะต้องเป็นคนแจ้งข่าวนี้ให้แก่ธัญญารับรู้ เมื่อธัญญาหันมาเห็นเขา ก็รีบเดินตรงเข้าไปหาเขาทันที พร้อมรอยยิ้มทักทาย เมคินพูดว่าเขามีเรื่องสำคัญที่จะต้องบอกเธอ ธัญญาจึงพาเขาไปห้องพักรับรองที่อยู่ด้านใน เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะเมฆ สีหน้าของคุณดูไม่ดีเลย เมกินหันมายืนตรงหน้าธัญญาและจับมือของเธอเอาไว้ ราวกับจะถ่ายทอดความเข้มแข็ง ซึ่งเขาคิดว่ามันมีอยู่ในตัวธัญญาอยู่แล้ว แต่มันเป็นความเข้าใจที่ผิดพลาด ธัญญาไม่ได้เข้มแข็งอย่างที่เธอแสดงออก ที่จริงแล้วเธอเป็นคนเปราะบาง และพร้อมที่จะแตกสลาย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่มีผลกระทบต่อจิตใจของเธออย่างรุนแรง ดังเช่นเหตุการณ์ในครั้งนี้ ผมมีข่าวร้ายจะบอกคุณ ธัญญา คุณฟังผมให้ดีนะ พ่อของคุณถูกรถชนที่หน้าบริษัท ในขณะที่ท่านกำลังจะเข้าไปหาคุณ ตอนนี้ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล เมคินเอ่ยชื่อโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากบริษัท ธัญญาหน้าซีดเผือด เธอตกใจกับข่าวที่ได้ยิน เมฆ คุณช่วยพูดอีกครั้งได้ไหมคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อของฉัน น้ำตาของธัญญาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เกิดอุบัติเหตุกับพ่อของคุณ ในขณะที่ท่านกำลังจะเดินข้ามถนน เพื่อเข้ามาหาคุณที่บริษัท ผมเห็นเหตุการณ์พอดี อาการของพ่อคุณค่อนข้างหนัก เป็นตายเท่ากัน ผมเลยรีบโทรเรียกรถพยาบาลมารับตัวพ่อคุณ ก่อนจะแวะมาแจ้งข่าวนี้กับคุณ อาการของพ่อเป็นยังไงบ้างคะ พ่อของฉันไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ไหมคะเมฆ ท่าทางของธัญญาดูไม่ดีเลย ร่างกายของเธอสั่นไหว ยากที่จะควบคุมได้ ยามที่ถามถึงอาการของบิดา ผมเองก็ยังตอบคุณไม่ได้ ทางที่ดี เราควรจะรีบไปที่โรงพยาบาล คุณรอผมอยู่ที่นี่ก่อนนะ ขอผมไปคุยกับทีมงานก่อน ธัญญาไม่ได้แสดงอาการรับรู้ถึงสิ่งที่เขาพูด เธอดูเลื่อนลอย และใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไหลลงมาไม่ขาดสาย หญิงสาวทำทุกอย่างตามที่เมคินบอก โดยไม่พูดอะไรสักคำ ไม่มีแม้เสียงสะอื้น มีแต่เพียงน้ำตานองหน้า ที่บ่งบอกถึงความเจ็บปวดและวิตกกังวล เมื่อได้รับรู้ถึงเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันของพ่อ คำพูดของเมคินที่บอกว่าอาการของพ่อเป็นตายเท่ากันนั้น ยังคงดังก้องอยู่ในหัวของธัญญาราวกับแผ่นเสียงตกร่อง ความเงียบของธัญญาสร้างความไม่สบายใจให้แก่เมคินไม่น้อย และทันทีที่เมคินพาธัญญามาถึงโรงพยาบาลนั้น อินทัศน์และณัฐิชาได้เดินทางมาถึงก่อนแล้ว อินทัศน์ส่ายหน้าเป็นการส่งสัญญาณให้เมคินรับรู้ว่า เขาพาธัญญามาช้าเกินไป ในขณะนั้นเอง ร่างหนึ่งซึ่งถูกปิดคลุมด้วยผ้าสีขาวตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้ากำลังถูกเข็นผ่านเธอไป ธัญญารู้สึกสังหรณ์ใจว่าอาจจะเป็นบิดาของตนเอง จึงร้องบอกให้บุรุษพยาบาลผู้ทำหน้าที่เข็นเตียงนั้นหยุดก่อน ธัญญาค่อยๆเอื้อมมืออันสั่นเทาไปเปิดผ้าคลุมสีขาวสะอาดที่ใช้ปิดคลุมร่างนั้นอย่างช้าๆ สีหน้าบ่งบอกถึงความกลัวที่เข้าเกาะกุมจิตใจ ผ้าขาวสะอาดนั้น ค่อยๆคลี่ออกมาให้เห็นร่างของผู้ตาย พ่อ เธอร้องตะโกนเสียงดัง พอภาพที่เห็นตรงหน้าคือร่างของบิดาที่ไร้ซึ่งลมหายใจนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง ธัญญากรีดร้องออกมา ราวกับคนเสียสติ เมื่อรับรู้ว่าบิดาเป็นที่รัก ซึ่งเป็นญาติเพียงคนเดียวที่เธอเหลืออยู่นั้น ได้จากเธอไปแล้ว พ่อที่คอยปกป้อง และคอยสนับสนุนความฝันของเธอมาโดยตลอด คนที่คอยให้ความรัก และความห่วงใยเธอมากกว่าใครในโลกนี้ ได้จากเธอไปแล้ว และจากไปตลอดกาล เมคินคอยประคองร่างของธัญญาไว้ด้วยความห่วงใย เกรงว่าเธอจะร่วงลงไปที่พื้น ธัญญายกมือปาดน้ำตาบนใบหน้า ไม่เป็นความจริง พ่อต้องไม่ทิ้งธัญญาไป ฟื้นสิคะพ่อ ลืมตาขึ้นมาพูดกับธัญญาหน่อยนะคะ ธัญญาเขย่าตัวบิดาด้วยแรงทั้งหมดที่มี เมคินต้องดึงตัวเธอไว้พร้อมเตือนสติ ตั้งสติหน่อยธัญญา พ่อของคุณท่านไปดีแล้ว อย่าให้น้ำตาของคุณทำให้ท่านต้องจากไปอย่างไม่สงบ ณัฐิชาและอินทัศน์ก็เข้ามาช่วยพูดปลอบใจเธอ ทำไมพ่อถึงใจร้ายนัก ทำไมถึงจากไป และทิ้งให้ธัญญาต้องอยู่ตามลำพัง พ่อไม่ห่วงธัญญาแล้วเหรอคะ ต่อไปนี้ธัญญาจะมีชีวิตอยู่ยังไง ชีวิตของธัญญาไม่เหลือใครอีกแล้ว ธัญญาร้องไห้คร่ำครวญราวกับคนขาดสติ จิตใจของเธอเปราะบาง และกำลังจะแตกสลาย เมื่อสูญเสียญาติเพียงคนเดียวที่เธอเหลืออยู่ ความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่นี้ ยากเกินกว่าที่จะรับได้ และไม่สามารถที่จะบรรยายความรู้สึกออกมาเป็นคำพูด จากการแสดงออกของธัญญาทำให้ทุกคนรู้ว่า เธอไม่ได้เข้มแข็งอย่างที่แสดงออก ในทางตรงกันข้าม เธอไม่สามารถที่จะเผชิญหน้ากับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญนี้ได้ นักข่าวที่เริ่มรู้ข่าว ต่างพากันมาทำข่าวนี้ ภาพและข่าวการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของธัญญานั้น ถูกเผยแพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว อินทัศน์และณัฐิชาเป็นคนรับหน้านักข่าว และได้พูดขอร้องพวกเขาว่าอย่าเพิ่งสัมภาษณ์อะไรธัญญาในตอนนี้ เพราะสภาพจิตใจของธัญญายังไม่พร้อมที่จะตอบคำถามของใคร ในช่วงจังหวะนั้นเองที่เมคินประคองธัญญาหลบนักข่าวออกไป ชายหนุ่มให้เธอพักรักษาตัวและสภาพจิตใจอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนั้น และห้ามมิให้ผู้ใดเข้าไปรบกวนโดยเด็ดขาด แฟนคลับส่วนใหญ่ที่รู้ข่าวนี้ต่างก็พากันมาให้กำลังใจเธอที่โรงพยาบาล อินทัศน์ขอร้องให้ทางโรงพยาบาล จัดที่สำหรับเซ็นสมุดเยี่ยมให้แฟนคลับที่หลั่งไหลกันมาอย่างมากมาย เมื่อได้รับรู้ข่าวการสูญเสียและอาการป่วยของธัญญาเพื่อมิให้สร้างความวุ่นวายหรือรบกวนคนไข้และญาติคนอื่นๆ พวกเขาและเธอต่างก็มาเขียนให้กำลังใจธัญญาที่โรงพยาบาล หรือแม้แต่ในอินเทอร์เน็ตเองก็ตาม ทุกคนอยากให้ธัญญาผ่านความทุกข์ใจจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ไปได้อย่างรวดเร็ว มีทั้งของขวัญของเยี่ยมมากมาย ที่แฟนคลับรวมตัวกันทำมาให้ธัญญา ในขณะที่ณัฐิชาต้องรับบทหนักในการตอบคำถามของพี่นักข่าวเกี่ยวกับอาการป่วยของธัญญาและสภาพจิตใจของเธอในตอนนี้ หลังจากที่ธัญญายอมรับการเสียชีวิตของพ่อ เธอก็มีสภาพไม่ต่างอะไรกับร่างไร้วิญญาณ ที่ยอมทำทุกอย่างตามที่เมคินและอินทัศบอกณัฐิชาอยู่ใกล้ธัญญาตลอดเวลา ธัญญาไม่กินไม่นอน ไม่พูดจากับใคร เอาแต่เหม่อลอยและร้องไห้เพียงลำพัง สภาพจิตใจของธัญญาในตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะกลับไปทำงาน งานของเธอจึงต้องหยุดชะงักไป แต่ทุกฝ่ายก็เข้าใจและพร้อมจะรอเวลาที่ธัญญาจะกลับมาลุยงานร่วมกันอีกครั้ง อินทัศบอกกับผู้สื่อข่าวว่าธัญญายังคงทำใจไม่ได้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้น คงต้องให้เวลาเธอสักพักในการทำใจ และขอร้องนักข่าวอย่าเพิ่งรบกวนหญิงสาวในตอนนี้ เมคินและอินทัศเป็นธุระจัดการเรื่องงานศพบิดาของธัญญา หญิงสาวปรากฏตัวขึ้นเป็นครั้งแรก หลังจากที่ได้รับรู้ข่าวการจากไปของบิดาเป็นที่รัก เธอมาร่วมงานฝังศพบิดา และอยู่ร่วมพิธีกรรมทางศาสนาโดยใบหน้าที่ปราศจากสีเลือด เพียงไม่กี่วัน ร่างกายของเธอก็ผ่ายผอมลงไปจนผิดตา เมคินคอยอยู่ข้างกายธัญญาตลอดเวลา เมื่อเสร็จสิ้นพิธี เมคินก็รีบพาธัญญาหลบนักข่าวออกไปอย่างรวดเร็ว ในคืนนั้นเองณัฐิชาพูดกับอินทัศและเมคินด้วยความเป็นห่วงธัญญา เธอบอกสองหนุ่มว่าธัญญามักจะชอบออกไปยืนเหม่อลอยอยู่ที่ระเบียงเป็นเวลานานๆ จนเกรงว่าอาจจะคิดสั้นได้ พร้อมกับเสนอแนะว่าควรจะมีคนที่ไว้ใจได้มาอยู่เป็นเพื่อนธัญญาและคอยดูแลธัญญาจนกว่าเธอพร้อมที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ อินทัศเองก็เห็นด้วยกับความคิดนี้ ปัญหาอยู่ที่ว่าจะให้ใครมาทำหน้าที่นี้ เมคินนิ่งคิดอยู่สักครู่ก่อนจะตัดสินใจว่าเขาจะพาธัญญาไปพักอยู่ที่บ้านของตนเอง และจะขอร้องให้มารดาช่วยดูแลหญิงสาวในเวลาที่ทุกคนต้องทำงาน วิธีนี้จะทำให้พวกเขาและณัฐิชาทำงานได้อย่างหมดห่วง เมคินบอกอินทัศว่าช่วงนี้เขาคงจะต้องกลับไปอยู่ที่บ้านชั่วคราวเพื่อช่วยมารดาดูแลธัญญา อินทัศพยักหน้ารับรู้ และณัฐิชาเองก็จะผลัดกันไปเฝ้าธัญญาเช่นกัน จากนั้นก็ปรึกษากันเกี่ยวกับงานของธัญญาที่ต้องหยุดชะงักลงไป และหาวิธีแก้ปัญหาเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อบริษัทมากนัก จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้เมคินเข้าใจความหมายในคำพูดของธัญญาที่เคยพูดกับเขาก่อนหน้านี้ว่า เธอไม่ได้เข้มแข็งอย่างที่แสดงออก ตรงกันข้าม เธอเปราะบาง คำพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ของธัญญาผ่านเข้ามาในหัวของเมคินอีกครั้ง ภายนอกของทิชาอาจจะดูเปราะบาง แต่จิตใจของเธอเข้มแข็ง และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ ผิดกับฉันที่ภายนอกดูเข้มแข็ง แต่ความจริงแล้วหัวใจของฉันเปราะบาง ฉันจึงต้องแสดงออกในทางตรงกันข้าม เมคินถอนหายใจออกมาอย่างแรง เขาเพิ่งจะเข้าใจความหมายของเธอก็ตอนนี้เอง ความสนุกของ อี พี นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับ อี พี หน้ามาร่วมลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เมคินเอ่ยปากบอกรักและขอแต่งงานกับธัญญา คลิปหน้ามีคำตอบค่ะ สำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ